สวัสดีค่ะ part นี้ก็คือการจีบเลขสามตัวนะคะ เลขสามตัวนะคะ มีทั้งหมดนะคะ เลขสามตัวมีทั้งหมดนะคะ หนึ่งพัน ตัวนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้า เก้า นะคะ ใน หนึ่งพัน ตัวเนี่ย จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คล้ายกับเลขสองตัวเลย ก็คือแบบที่หนึ่งแบ่งตามเลขจีบต่างจีบนะคะ แบบที่สองเลขจีบคู่จีบเดียวกันนะคะ มาดูแบบที่หนึ่งเลขสามตัวต่างจีบนะคะ เลขสามตัวต่างจีบ เช่น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ถ้าเรากวาดสายตาดูนะคะ หนึ่ง ไม่มีคู่จีบเดียวกันนะคะ สอง ก็ไม่มีคู่จีบเดียวกัน สาม เราเลยเรียกว่าเลขสามตัวต่างจีบนะคะ เรามาดูวิธีการจีบนะคะ ก็ทำการเอาเลขมาตั้ง หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม เรามาเขียนไว้ หนึ่ง คู่กับเจ็ด สอง คู่กับศูนย์ สาม คู่กับแปด ได้มาแล้ว คู่หนึ่งนะคะ มาทำการวินไขว้ยังไง เอาตั้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้ว เราเปลี่ยนคู่จีบเป็น หนึ่ง สอง แปด นะคะ เปลี่ยนหลัง ต่อมา มาเปลี่ยนกลาง ศูนย์กับสอง ใช่ไหม หนึ่ง ศูนย์ หลังคงเดิมเป็น สาม หนึ่ง ศูนย์ หลังคงเดิมเป็น แปด อ่ะ ได้แล้ว สี่ชุด ต่อมา มาดูเลขหน้า ง่ายเลย ทีนี้ก็จะได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง เปลี่ยนเป็น เจ็ด เอาเลขนี้ตั้งเลยก็เป็น เจ็ด สอง สาม เจ็ด สอง แปด เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ แปด แสดงว่าเลขสามตัวที่อยู่ต่างจีบ เลขไม่ซ้ำจีบกันเลย จะจีบเลขได้ แปดชุด อ่า ถ้าเราซื้อหนึ่งบาท ทุนหนึ่งบาท ทุนหนึ่งบาทนะคะ ทุนหนึ่งบาท ทุนรวม เท่ากับสี่สิบแปดบาทนะคะ ต่อมาแบบที่สอง เลขสามตัว คู่จีบเดียวกันนะคะ หรือถ้าเรามองสองตัวก็คือเลขสองตัวเบิ้ลจปรนะคะ ก็แสดงว่าเลขเบิ้ลจปรจะประกอบในเลขสามตัวนะคะ เราเลยเรียกว่าสามตัวคู่จีบเดียวกัน ยกตัวอย่างนะคะ สาม สี่ ห้า ถ้าเรากวาดสายตาคู่จีบเดียวกันก็คือสี่กับห้านะคะ คู่จีบเดียวกัน อ่า ทีนี้เรามาดู สาม สี่ ห้า ทำคู่ สาม คู่แปด สี่ คู่ห้า ห้า คู่สี่ พอเราได้ปั๊บ เราก็ตั้ง สาม สี่ ห้า เปลี่ยน เปลี่ยนหลังเลย เป็น สาม สี่ สี่ สาม ห้า ห้า ทีนี้เราเห็นคู่หน้าเป็นแปด เราเลขนี้เลยก็กลายเป็นแปด สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด ห้า ห้า เลขสามตัวคู่จีบเดียวกันนะคะ จะจีบเลขได้นะคะ หกชุดนะคะ ถ้าทุนหนึ่งบาทนะคะ ทุนรวม จะอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทนะคะ ทั้งสองกรณีนี้ จะเหมือนกับเลขสองตัวเลย เลขสองตัวก็จะเป็นเลขสองตัวต่างจีบ และเลขสองตัวคู่จีบเดียวกัน มีความสัมพันธ์กันนะคะ สามตัวก็เหมือนกัน สามตัวต่างจีบ และสามตัวคู่จีบเดียวกัน ต่างจีบเลขไม่ซ้ำจีบเลย แต่เลขสามตัวคู่จีบเดียวกันจะประกอบด้วยเลขเบิ้ลจปรหรือจีบประหลาดนะคะ ประกอบอยู่ ถ้าเป็นเลขสามตัวไม่ซ้ำจีบจะจีบเลขได้แปดชุด ทุนอยู่ที่สี่สิบแปดบาท ถ้าทุนหนึ่งบาทนะคะ ทุนรวมสี่สิบแปดบาท ถ้าเป็นกรณีเลขสามตัวคู่จีบเดียวกันจะจีบเลขได้หกชุด ทุน หนึ่ง บาท ทุนรวมจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท นะคะ